สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับจูกุยช่ายอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเปิดกล่องน้องมอนสเตอร่าเลื้อยนะครับ กับมอนสเตอร่าจินนี่นะครับ หรือมอนสเตอร่าแคระนะครับ ก็เราสั่งมานะครับสองต้นนะครับ ในราคาที่ไม่แพงนะครับ ราคาไม่สูงมากนะครับ ก็จะมาแกะให้ทุกคนดูกันนะครับ ก็การแกะก็จะค่อนข้างแกะยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาต้องรักษาต้นไม้ของเรานะครับ ให้ถึงมือเราให้ดีที่สุดนะครับก็เลยต้องแบบแพ็คแน่นหนาหน่อยนะครับ ก็จะแกะยากนิดนึงนะครับและนี่ก็เป็นหน้าตาของน้องๆที่เราสั่งมานะครับ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่ก็มอนจินนี่จะเป็นต้นเล็กนะครับ ส่วนมอนสเตลล่าเลื้อยนะครับ ก็จะเป็นต้นใหญ่นะครับ ก็จะเป็นข้อยาวนะครับ อ่า เราก็จะมาเปลี่ยนกระถางให้น้องกันนะครับ เพราะว่าน้องกระถางเล็กนะฮะ ผมก็จะใช้แค่มะพร้าวสับนะครับ ก็ในการปลูกก็จะใช้ดินเดิมของเขาใส่ไปด้วยนะครับ แล้วก็เอากาบมะพร้าวใส่ไปนะครับหน้าตาของน้องออกมาก็จะประมาณนี้นะครับก็คลิปนี้จะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาแบ่งกันชมต้นไม้ของเรากันนะครับ ว่าเรามีต้นไม้อะไรกันบ้างนะครับ เราแบบปลูกต้นไม้อะไรบ้างนะครับ ต้นไม้ตอนนี้ก็ฟอกต้นไม้ฟอกอากาศก็เป็นกำลังที่นิยมนะครับกำลังที่มีคนสนใจนะครับ เราก็เลยอยากลองปลูกบ้างนะครับ ถ้ามีโอกาสก็อาจจะเพาะลองเพาะดูนะครับ วันนี้ก็ลองปลูกให้รอดก่อนครับ ถ้าปลูกรอดก็อาจจะเพาะรอดนะครับ แต่ตอนนี้ซื้อมาเพื่อแบบลองปลูกให้มันรอดก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามที่รับชมกันด้วยนะครับ และใครก็ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย